그게 언제쯤일까? 어떤 사람일까? I wanna know. 오늘은 달콤하다는데 I wanna know. 하늘이 날
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Guide Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง โจทย์พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งโจทย์มีอยู่ว่า สปริงถูกดึงด้วยแรง ห้าสิบ นิวตันทำให้ยืดออก ห้า เมตร อยากทราบว่ามีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่าใด วิธีทำมีดังนี้ หนึ่ง F เท่ากับ ห้าสิบ นิวตัน สอง เดลต้า x เท่ากับ ห้า F เท่ากับ K คูณด้วยเดลต้า x บรรทัดต่อมา K เท่ากับ F ส่วนด้วยเดลต้า x เท่ากับ ห้าสิบ ส่วนด้วย ห้า นำ ห้า ไปตัด ห้าสิบ จะได้ สิบ แต่แค่นี้ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าโจทย์เขาอยากถามว่า มีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่าใด เขียนว่า อี พี เอส เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง K คูณด้วยเดลต้า x กำลังสอง บรรทัดต่อมาเขียนว่า หนึ่งส่วนสอง คูณ สิบ คูณ ห้ากำลังสอง สองตัด สิบ ได้ ห้า นำ ห้า ไปคูณ ห้ากำลังสอง ห้ากำลังสองมีค่า ยี่สิบห้า นำ ยี่สิบห้า ไปคูณ ห้า ดังนั้นก็จะได้คำตอบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จูล จบแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างที่หนึ่ง ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลย ตัวอย่างที่สอง โจทย์มีอยู่ว่า ถ้าถูกดึงด้วยแรง หนึ่งร้อย นิวตันทำให้ยืด สิบ เมตร อยากทราบว่ามีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่าใด วิธีทำมีดังนี้ หนึ่ง เขียน F เท่ากับ ห้าสิบ นิวตัน บรรทัดต่อไปเขียนว่า F เท่ากับ K คูณด้วยเดลต้า x บรรทัดต่อไป K เท่ากับ F ส่วนด้วยเดลต้า x เท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วนด้วย สิบ นำ สิบ ไปตัด หนึ่งร้อย คำตอบก็จะได้ สิบ แต่แค่นี้ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าโจทย์เขาถามมาว่า พลังมีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเท่าใด เขียนว่า อี พี เอส เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง K คูณด้วยเดลต้า x กำลังสอง บรรทัดต่อมาเขียนว่า หนึ่งส่วนสอง คูณด้วย สิบ คูณด้วย สิบกำลังสอง สิบกำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นำสองไปตัด สิบ จะได้เท่ากับ ห้า และนำห้ามาคูณกับ หนึ่งร้อย ดังนั้นคำตอบก็มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย จูล ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปตัวอย่างที่สองค่ะ และในวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
그게 언제쯤일까? 어떤 사람일까? I wanna know. 오늘은 달콤하다는데 I wanna know. 하늘이.